ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับโทรมาส่งข้อความบอกว่าคนที่ใช้บัญชีกรุงไทยแล้วโหลดแอปมือถือบนโทรศัพท์เพื่อเช็คเงินโอนเงินทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยวันนี้มันล่มเพราะอะไรหรือมือถือตัวเองเสียอ่ะคุณผู้ชมครับสตางค์ไปรับทราบข่าวมานะครับล่าสุดเนี่ยคนที่ใช้ธนาคารกรุงไทยและโหลดแอปพลิเคชันในการโอนเงินจ่ายเงินต่างๆบนมือถือนะครับวันนี้แอปพลิเคชันมันล่มนะครับซึ่งอาจจะเกิดจากการใช้เงินเยอะหรือเปล่าวันนี้เงินเดือนออกไง อาจจะมีข้อมูลเข้ามาเยอะทั่วประเทศแล้วมัน error หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินของรัฐบาลนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้และสำคัญช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงินจะนำทุกข่าวสารการแจกเงินของรัฐบาลมาให้คุณได้รับชมและถ้าอยากจะรู้ข่าวเป็นคนกลุ่มแรกของประเทศไทยว่ารัฐบาลจะมีเงินแจกอะไรบ้างแล้วคุณจะได้รับก่อนใครไหมจะต้องทำอย่างไรอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการแจกเงินกับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับล่าสุดนี้นะครับสตังค์นำข้อมูลมาเพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านถามมาเยอะมากว่าทำไมเนี่ยเช็คเงินเยียวยาเงินคนจนเงินสิทธิต่างๆผ่านแอปพลิเคชันธนาคารกรุงไทยไม่ได้มือถือตัวเองเสียหรือโดนตัดหรือว่าอย่างไร ล่าสุดนี้นะครับทางกรุงไทยแคร์เนี่ยเป็นทางแฟนเพจ Facebook ของธนาคารกรุงไทยตัวจริงเสียงจริงนะครับเขาบอกว่าขณะนี้เนี่ยแอปพลิเคชันกรุงไทย next ไม่สามารถให้บริการได้ชั่วคราวเนื่องจากว่าระบบ ข้อมูลนะครับหรือว่าระบบเครือข่ายของ Google ที่ธนาคารเชื่อมต่อเนี่ยมันขัดข้องระหว่างภูมิภาคไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ที่ยุโรปก็เป็นเอเชียแปซิฟิกก็เป็นนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยทางกรุงไทยก็พยายามที่จะประสานงานกับ Google ในการเร่งแก้ไขให้แอปพลิเคชันเช็คเงินจ่ายเงินของกรุงไทยเนี่ยฮะกลับมาให้ใช้ได้โดยเร็วที่สุด ทางนี้หากคุณผู้ชมท่านใดจำเป็นต้องทำธุรกรรมนะครับ คุณไม่สามารถทำผ่านมือถือได้นะตอนนี้ให้ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีให้ทั่วประเทศไทยได้ตามปกติ หรือถ้าไม่สบายใจสะดวกไปที่ธนาคารก็สามารถไปทำธุรกรรมที่ธนาคารได้ ธนาคารกรุงไทยขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ เพราะฉะนั้นแล้วมือถือของคุณปกตินะครับ เพียงแต่ระบบมันล่มพรุ่งนี้น่าจะใช้ได้แล้ว อย่างไรก็ตามก็ขอให้ใช้ได้ภายในวันนี้เลยเนาะ เผื่อทุกคนต้องมีการเช็คเงินว่า เอ๊ะ เงินเยียวยาจะเข้าไหมหรือว่าอย่างไรนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็เคลียร์แล้วนะครับ นี่ก็คือข่าวสารเกี่ยวกับการเงินถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ และที่สำคัญครับ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน สตังจะนำข่าวการแจกเงินของรัฐบาลมาบอกคุณผู้ชมในทุกๆวัน ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกดติดตามช่องนี้ และกดกระดิ่งด้วย ทำข่าวปั๊บรู้ปุ๊บ เผื่อจะได้เงินก่อนใคร กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ อย่าเพิ่งหยุดคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะบอกคุณผู้ชมไว้สิทธิประโยชน์ในการรับชมช่องนี้ ช่อง satangmedia นี้นะครับเรามีสามรายการด้วยกันนะครับหนึ่งรายการสาระแชร์ประชารัฐรายการนี้คุณจะได้รับรู้เกี่ยวกับการแจกเงินของรัฐบาลทุกโครงการรายการที่สองก็คือสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณถ้าหากว่าคุณไม่อยากเป็นหนี้นอกระบบถ้าหากว่าคุณอยากจะกู้เงินธนาคารใดธนาคารหนึ่งหรือแหล่งกู้เงินที่ดอกเบี้ยไม่สูงมากและผ่อนแบบสบายๆแบบถูกกฎหมายอย่าลืมติดตามรายการสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณนะครับและรายการที่สามครับคือรายการสาระแชร์หางานหาเงินรายการนี้ทำขึ้นเพื่อให้กับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังว่างงานอยู่หรือหากคนรอบตัวของคุณกำลังมองหางานสตางค์จะมีงานต่างๆที่เขาประกาศรับสมัครทั่วประเทศให้คุณได้รับทราบหากว่าตำแหน่งนั้นเป็นของคุณคุณจะมีโอกาสได้งานและได้เงินครับและนี่คือสามรายการที่จะช่วยให้คุณยิ่งดูยิ่งได้เงินอย่าลืมกดติดตาม